สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมีน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายนโดยประมาณ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะพูดถึงดาวประจำราศีแล้วก็ดาววันเกิดของพวกคุณทั้ง 7 วัน โดยเฉพาะนะคะ ดาววันเกิดที่จะเป็นพระเอกของคลิปนี้ ซึ่งมีความสำคัญนะคะ ไม่แพ้ดาวประจำราศีเลย และก็เป็นสิ่งที่จะใช้บ่งบอกความแตกต่างระหว่างพวกคุณแต่ละคน นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ที่คนลัคนาราศีเดียวกัน ไม่จำเป็นนะคะ ที่คุณจะต้องมีลักษณะนิสัยที่เหมือนกันเสมอไป ไหนจะเรื่องของเดือนเกิดนะคะ ที่มีทั้งข้างขึ้นข้างแรม ไหนจะเป็นเรื่องของปีเกิดนะคะ นักกษัตริย์ประจำปีก็แตกต่างกัน ไม่ต้องอะไรมากค่ะ ฝาแฝดนะคะ ที่เกิดห่างกันเพียงแค่นาทีเดียว ชีวิตก็ยังแตกต่างกันเลย ทั้งนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับนักพยากรณ์แต่ละคนด้วยค่ะ ที่จะเอาแต่ละส่วนนะคะมาผสมผสานกัน ให้การตีความออกมาเป็นรูปแบบเฉพาะของตัวเองสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนค่ะ ช่วงแรกนะคะ จะให้คุณหาดาววันเกิดที่แท้จริงของตัวเองก่อน โดยเฉพาะคนที่เกิดก่อน 6 นาฬิกา ช่วงที่ 2 นะคะ เราจะใช้ตารางทักษา เพื่อให้คุณทราบดาวที่เป็นกาลกินีในพื้นดวงกำเนิดของตัวเองค่ะ เนื้อหาตรงนี้นะคะ จะทำให้คุณรู้ว่า วันใดที่ไม่เหมาะที่คุณจะนำไปใช้ทำการมงคลต่างๆ ตรงนี้ถือว่าเป็นเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะ จากที่เคยทำไปก่อนหน้านี้เรื่องที่เกี่ยวกับทักษา และช่วงที่ 3 เราจะพยากรณ์ดาววันเกิดค่ะ ทั้ง 7 วัน เฉพาะที่ทักษาจรเป็นกาลกินี ให้สอดคล้องกับดาวจรที่อยู่ในจักรราศีณปัจจุบัน การตีความนี้นะคะมีผลไปถึงวันเกิดของพวกคุณนะคะสำหรับดาวบางดวงเท่านั้น สำหรับคนที่ไม่ทราบทักษาจรของตัวเองนะคะ ตรงนี้คุณสามารถฟังเป็นความรู้เป็นแนวทางได้ค่ะ คุณลองเอาไปใช้สังเกตทิศทางที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงที่ 3 นี้นะคะ การพยากรณ์จะเป็นการตีกรอบนะคะ หาจุดที่คุณจะต้องระวังให้แคบลงค่ะ เวลาที่คุณไปฟังการพยากรณ์ในแต่ละเดือนนะคะ คุณสามารถเอาจุดที่จะต้องระวังนี้ไปปรับใช้กับดาวจรในช่วงนั้นๆได้เลย โดยเฉพาะนะคะ ถ้าคุณทราบทักษาจรของตัวเองก็จะเป็นประโยชน์มาก เรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหาแรกกันเลยนะคะ ตรงนี้จะขอเกริ่นสักนิดนึงค่ะ ให้กับผู้ฟังใหม่ ในทางโหราศาสตร์นะคะ เราจะใช้ 6 นาฬิกาเป็นการขึ้นวันใหม่ ตามตัวอย่างนี้นะคะ เขาเกิดวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 ถ้าดูจากปฏิทินทั่วไปนะคะก็คือวันพฤหัส แต่เนื่องจากเวลาเกิด 3:50 น.ยังไม่ถึง 6 นาฬิกานะคะหรือว่าเกิดก่อน 6 โมงเช้านั่นเอง ในทางโหราศาสตร์ก็ถือว่าดาววันเกิดของคนคนนี้ก็คือดาวพุธ เราทำความเข้าใจตรงนี้กันก่อนนะคะก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาที่ละเอียดมากขึ้น พอคุณทราบดาววันเกิดที่ถูกต้องของตัวเองกันแล้วนะคะก็มาเทียบดูจากตารางนี้ค่ะ ซ้ายมือสุดนะคะก็คือวันเกิดของพวกคุณแต่ละคน เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะไล่ลงมาจนถึงวันเสาร์ และขวามือสุดดาวที่ตกอยู่ในช่องของกาลกินี ที่ตัวหนังสือสีแดงนะคะ ดาวเหล่านั้นก็คือตัวแทนของวันนั้นๆด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะกำลังจะบอกให้คุณทราบว่า วันที่ไม่เหมาะที่จะใช้ทำการมงคลสำหรับคนที่เกิดในแต่ละวัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ลัคนาราศีใดนะคะใช้หลักการเดียวกันนี้หมดค่ะ เริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์ ดาวที่เป็นกาลกินีของคุณก็คือดาวศุกร์ วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันศุกร์เช่นกัน คนที่เกิดวันจันทร์ดาวที่เป็นกาลกินีคือดาวอาทิตย์ วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอังคารดาวที่เป็นกาลกินีคือดาวจันทร์ วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันจันทร์ คนที่เกิดวันพุธ ดาวที่เป็นกาลกินีคือดาวอังคาร วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันอังคาร คนที่เกิดวันพฤหัส ดาวที่เป็นกาลกินีก็คือดาวเสาร์ วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันเสาร์ คนที่เกิดวันศุกร์ ดาวที่เป็นกาลกินีคือพระราหู วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลของคุณไม่มีนะคะ เพราะว่าหลักการของช่องนี้เราจะไม่ใช้พระราหูมาแทนคนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะสำหรับวันพุธไม่ว่าคุณจะเกิดพุธกลางวันหรือว่าพุธกลางคืนนะคะช่องนี้ก็คือดาวพุธเท่านั้นค่ะ ตรงนี้นะคะก็เลยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับพระราหูเป็นเพียงแค่กาลกินีอย่างเดียวนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ และสุดท้ายคนที่เกิดวันเสาร์ดาวที่เป็นกาลกินีของคุณก็คือดาวพุธ วันที่ไม่เหมาะทำการมงคลก็คือวันพุธ ครบแล้วนะคะทั้ง7วัน สรุปเนื้อหาสำคัญตรงนี้นะคะอยู่ที่ว่าไม่ควรที่จะทำการมงคลใดๆในวันที่เป็นกาลกินีกับดาววันเกิดของตัวเอง โดยเฉพาะนะคะเป็นงานที่คุณเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของงาน เช่นว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เปิดกิจการห้างร้านนะคะงานแต่งงานของคุณหรือว่าถอยรถใหม่ป้ายแดง หรือว่าการลาสิกขาบทนะคะ บวชเนี่ยบวชวันไหนก็ได้นะคะตามที่คุณสะดวกแต่ว่าการลาสิกขาบทมีความสำคัญมากนะคะตรงนี้คุณควรจะต้องปรึกษาครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ในการหาฤกษ์หายาม และทั้งหมดที่เราพูดมานี้นะคะ คุณสามารถใช้วิจารณญาณและก็ความเหมาะสมความสะดวกของพวกคุณได้เลยค่ะ สิ่งที่เราพูดมานี้นะคะเป็นหลักการทางโหราศาสตร์ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงวันที่เป็นกาลกินีกับดาววันเกิดของตัวเอง และโดยเฉพาะวันอังคารนะคะ ตรงนี้เพิ่มเติมให้ค่ะ เป็นวันที่ไม่ควรใช้ทำการมงคลใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดวันไหนก็ตาม ส่วนใหญ่นะคะ เขาจะไม่ใช้วันอังคารทำการมงคลกันค่ะ เราจะไม่ลงรายละเอียดไปมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าค่อนข้างมีความซับซ้อนแล้วก็เป็นข้อมูลเชิงลึกค่ะ ให้คุณทราบตรงนี้เพิ่มเติมตรงที่ว่า วันเกิดกับทักษานะคะ ก็มีความเชื่อมโยงกันในรูปแบบนี้ด้วย คลิปนี้นะคะ เราจะเน้นเฉพาะวันที่คุณควรหลีกเลี่ยงเป็นหลักค่ะ ส่วนวันที่ควรทำการมงคล เราไม่อยากให้คุณไปซีเรียสมากนะคะ วันที่คุณสะดวกก็ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีสำหรับคุณเหมือนกันค่ะ สำหรับคนที่เขาเป็นสายมูจริงๆนะคะ ก็จะต้องมีที่ปรึกษาหาฤกษ์หายามกันไป ค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนในการอธิบายพอสมควรค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นความรู้เบื้องต้น ให้คุณทราบเฉพาะวันที่ควรหลีกเลี่ยงไว้ก่อน และอย่างภาพที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือตำแหน่งของดาวที่ได้มาตรฐานที่ดีค่ะ ลัคนาราศีมีน เราก็จะยกเอาดาวพฤหัสนะคะ ดาวประจำราศีของพวกคุณขึ้นมา ให้คุณรู้จักเขามากขึ้น ทุกตำแหน่งที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ จะมีความแข็งแกร่งที่แตกต่างกัน ดีที่สุดก็คือจะเป็นเกษตรที่อยู่ในราศีมีนเอง แล้วก็ราศีธนู เพราะถือว่าอยู่ในภพเรือนของตัวเอง ถูกจัดให้เป็นดาวประจำราศีของพวกคุณนะคะ คนที่รู้ดาวในพื้นดวงกำเนิด ถ้าคุณมีดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งที่คุณเห็นอยู่นี้ ดาวก็จะมีอานิสงส์ที่ดีเพิ่มมากขึ้นค่ะ และจากตารางทักษานะคะ ถ้าคุณยังจำกันได้ คุณจะเห็นว่าวันพฤหัสนะคะ ไม่จัดให้เป็นกาลกินีสำหรับวันเกิดใดๆทั้งหมดทั้ง 7 วัน ถือว่าเป็นวันที่ดีนะคะ เป็นวันครู โดยส่วนใหญ่นะคะ คนทั่วไปจึงนิยมใช้วันพฤหัสทำการมงคลกัน แต่ในทางโหราศาสตร์นะคะ เราจะมีวิธีการดูอีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อความเหมาะสม ที่จะใช้ในการทำการมงคลต่างๆนะคะ ซึ่งจะไม่เหมือนกัน และสำหรับทักษาจรนะคะ ซึ่งจะเปลี่ยนทุกๆวันเกิดของพวกเราทุกคน ทักษาจรมีไว้ดูทิศทางที่จะเป็นไปในปัจจุบัน โดยที่จะเอาอายุย่างในปัจจุบันนะคะ มาเทียบกับตารางทักษา ในปัจจุบันนี้นะคะ สามารถหาทักษาจรได้ไม่ยากค่ะ มีโปรแกรมที่คุณสามารถกรอกข้อมูลส่วนตัว วัน เดือน ปี และก็เวลาเกิดนะคะ หาลัคนาแล้วก็ทักษาด้วยตัวเองได้เบื้องต้น สำหรับช่องนี้นะคะ เราก็จะมีช่วยหาลัคนาด้วยเหมือนกันค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะแจ้งอีกครั้งนะคะ ขอดูปริมาณผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นก่อน สำหรับช่วงนี้นะคะเราอยากให้คุณฟังกันให้ดีๆเลยค่ะเราจะให้คุณเห็นความแตกต่างของดาวแต่ละดวงนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีทักษาจรที่เป็นกาลกินีเหมือนกันแต่ว่าการส่งผลของดาวแต่ละดวงก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเขาเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร ซึ่งเราจะเทียบจากจักรราศีในปัจจุบัน ตรงนี้นะคะเราขอแจ้งไว้ก่อน คนที่ไม่ทราบทักษาจรของตัวเองฟังตรงนี้ไว้เพื่อเป็นความรู้เพื่อเป็นแนวทางค่ะ และสำหรับคนที่ทราบทักษาจรของตัวเองตรงนี้นะคะไม่จำเป็นว่าคุณจะเกิดวันไหนถ้าดาวดวงนั้นเป็นกาลกินีคุณสามารถเอาหลักการนี้ไปใช้ในการตั้งรับได้เลยค่ะ เริ่มจากคนที่ดาวอาทิตย์เป็นกาลกินีนะคะเป็นตัวแทนมาจากภพอริ คุณควรระวังเหตุที่จะทำให้เกิดปัญหามีการฟ้องร้องเป็นคดีความค่ะ จะด้วยสาเหตุใดก็ได้นะคะมีโอกาสที่จะมีคู่กรณีมีคู่ความหรืออย่างน้อยก็จะมีอริศัตรูหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดี การทำผิดสัญญาในเรื่องของการเซ็นเอกสารสำคัญต่างๆก็ควรระวังค่ะ มีโอกาสที่จะนำปัญหากลับมาสู่คุณได้ในภายหลัง อีกทั้งนะคะควรระวังเรื่องของการดูแลสุขภาพให้มากเป็นพิเศษ ถ้าไม่ถึงขั้นเจ็บป่วยไม่สบายร่างกายของคุณอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงกัน และดาวก็จะขยับทุกๆ30วันนะคะจะต้องเข้าไปอยู่ในภพเรือนต่างๆได้ไปเจอทั้งดาวคู่มิตรแล้วก็คู่ศัตรูค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะถูกกระตุ้นด้วยเรื่องอะไร คุณอาจจะต้องดูคลิปรายเดือนประกอบด้วยนะคะเพราะว่าปัจจัยที่จะทำให้เห็นปัญหามันจะเปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆค่ะขึ้นอยู่กับภพเรือนด้วย อย่างเช่นตอนนี้นะคะดาวเข้าไปอยู่ในภพวินาศมีผู้ที่ไม่หวังดีค่ะหรือไม่นะคะก็มีการทำอะไรบางอย่างลับหลังคุณ โดยเฉพาะนะคะคนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพควรระวังโรคเก่าที่เคยเป็นแล้วสามารถกลับมาเป็นใหม่ได้ สำหรับคนที่ดาวจันทร์เป็นกาลกินีนะคะเป็นตัวแทนมาจากภพปุตตะ จะเกี่ยวกับบริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยงค่ะการเสี่ยงโชคการลงทุน ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนนะคะควรทำแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป กับลูกกับหลานกับบริวารสัตว์เลี้ยงเองนะคะคุณก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับพวกเขาพอสมควร หรือไม่ก็จะต้องมีเรื่องให้ได้เหนื่อยอกเหนื่อยใจกัน นี่เป็นความหมายเพียงบางส่วนของดาวจันทร์นะคะซึ่งจะส่งผลในทางลบรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งได้ และเนื่องจากดาวจันทร์นะคะที่เขาโคจรอยู่จะขยับย้ายราศีทุกๆ2วันครึ่ง คุณจึงไม่ค่อยเห็นการพยากรณ์ดาวจันทร์กันนะคะเพราะว่าจะจับทิศทางได้ยาก แต่ว่าในพื้นดวงกำเนิดดาวจันทร์มีความสำคัญมากค่ะ ทุกองศาลิปดานะคะจะบ่งบอกเรื่องราวต่างๆมากมาย ฉะนั้นนะคะตำแหน่งของดาวจันทร์ในพื้นดวงกำเนิด จะให้ความหมายที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงได้มากกว่าค่ะ และจะถูกกระตุ้นให้ส่งผลนะคะก็ต่อเมื่อได้รับอิทธิพลจากดาวจรที่เขาโคจรเข้ามา โดยเฉพาะนะคะมาทับตำแหน่งที่ดาวจันทร์อยู่ หรือว่าเล็งกัน ฉะนั้นนะคะ ตรงนี้การตีความเฉพาะเจาะจงเรื่องใดเรื่องหนึ่งจึงไม่ควรค่ะ เราให้ความหมายได้แบบกว้างๆเท่านั้นนะคะสำหรับดาวจันทร์ คนที่อายุน้อยกว่านะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องระวังให้มากเป็นพิเศษ อาจจะส่งผลกระทบทางลบรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเข้ามา และสำหรับการเสี่ยงโชคนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะเสียมากกว่าได้ ต่อให้ดาวเข้าไปอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ เรื่องของการเสี่ยงโชคก็เอาแค่พอได้ลุ้นค่ะสำหรับคนที่ดาวอังคารเป็นกาลกินีนะคะ เป็นตัวแทนมาจากสองภพเรือน ภพกระดุมพระที่เกี่ยวกับการเงิน รายได้ผลตอบแทน และภพสุภะนะคะที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ความถูกต้องความยุติธรรม ศาสนาความเชื่อ คุณอาจจะต้องระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ โดยเฉพาะคนที่มีตำแหน่งหน้าที่เหนือกว่าผู้มีอิทธิพล ถ้าเป็นสังคมการทำงานก็มักที่จะถูกจับผิดเพ่งเล็งค่ะ ทำดีช่วงนี้ก็ได้แค่เสมอตัวนะคะ ทำได้แค่ประคับประคองเท่านั้น เรื่องของคนที่จะช่วยเหลือคนอุปถัมภ์แทบจะมองไม่เห็นใคร ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ เราก็แค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ พยายามอย่ามีจุดอ่อนหรือว่าข้อบกพร่องโดยที่ไม่จำเป็น บางคนนะคะเก่งสารพัดแต่ชอบตกม้าตายกันกับด้วยเรื่องง่ายๆ เมื่อคุณรู้ว่าผู้ใหญ่ไม่ส่งเสริมคุณเท่าที่ควรนะคะ ในช่วงที่ดาวอังคารเป็นกาลกินี ก็ต้องระวังเรื่องของการวางตัว การแสดงความคิดเห็น อะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ควรปล่อยผ่านไปค่ะ หรือว่าถ้าปัญหาอะไรดูแล้วมีโอกาสที่จะบานปลาย ก็ควรรีบจะระงับยับยั้งนะคะ ไม่ควรมีปัญหากับใครจะดีที่สุดค่ะ ในช่วงเวลานี้ และเมื่อดาวการเงินเป็นกาลกินีไปซะแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ คุณก็จะมีภาระเรื่องของค่าใช้จ่ายกันนะคะ ที่จะเข้ามาได้แบบทุกทิศทุกทาง บางอย่างบางเรื่องก็อาจจะต้องเสียไปกับสิ่งที่ไม่ควรเสีย การทำมาหาได้นะคะ ก็จะทำได้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป จะไปคาดหวังอะไรมากนักก็ไม่ได้ และโดยเฉพาะนะคะ คนที่ไม่ได้มีรายได้ประจำ คุณไม่ควรประมาทในเรื่องของการลงทุนที่มีความเสี่ยง และก็ควรวางแผนเรื่องของการเงินฉุกเฉินเผื่อไว้หน่อยค่ะ ค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดมันสามารถเข้ามาได้ทุกเมื่อ และการไปร่วมหุ้นลงทุนทำอะไรกับใครก็เช่นกันนะคะ เมื่อใดที่มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง คุณไม่ควรไว้ใจใคร ในช่วงที่ดาวการเงินเป็นกาลกินี ก็ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินค่ะ สำหรับคนที่ดาวพุธเป็นกาลกินีค่ะ เป็นตัวแทนมาจากสองภพเรือนเช่นกัน ภพพันธุนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้านคนในครอบครัว หลักทรัพย์ ความเป็นอยู่ แล้วก็ภพปัตตนิซึ่งเกี่ยวกับคนรอบข้างสังคมนะคะ เน้นเฉพาะกับคนที่คุณมีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิตเป็นหลัก เช่นว่าคู่ครองคนรัก คู่หุ้นส่วน ลูกค้า คนที่จ้างงานคุณ โดยเฉพาะนะคะถ้าช่วงไหนคุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ ไม่ว่าจะสถานะไหน ก็น่าที่จะต้องมีเรื่องให้ได้เหนื่อยอกเหนื่อยใจกับคนรอบข้างพอสมควรค่ะ และตอนนี้นะคะ ดาวเข้าไปอยู่ในภพวินาศก็ถือว่าเป็นช่วงเปราะบางมากๆนะคะสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกันได้ง่ายค่ะ การทำอะไรร่วมกับเพศตรงข้ามนะคะ ในช่วงเวลานี้อาจจะไม่ส่งเสริมคุณเท่าที่ควร คู่ค้าคู่สัญญาก็มีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกัน ถ้ามีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ คุณควรมองหาวิธีรับมือไว้ด้วย และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้านคนในครอบครัว ก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์ โดยเฉพาะนะคะ ถ้ามีเรื่องของมรดกพินัยกรรม คุณก็อาจจะต้องดูคลิปรายเดือนประกอบด้วยค่ะ เพราะว่าเหตุปัจจัยนะคะ ที่จะเกี่ยวกับปัญหามันก็จะเปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆ ซึ่งจะส่งผลกระทบกับเรื่องในบ้านคนในครอบครัวเป็นหลัก บางคนอาจจะต้องย้ายที่อยู่ตามที่ทำงาน หรือไม่นะคะ ต่อให้ดาวเข้าไปอยู่ในภพเรือนที่ดี คุณความดีบางอย่างก็จะถูกลดทอนลงไปสำหรับคนที่ดาวพฤหัสเป็นกาลกินี ต่อให้จะอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ ได้มาตรฐานเป็นราชาโชค ก็จะหลบจากความเป็นกาลกินีได้ยากค่ะ ถือว่าเป็นช่วงของมรสุมใหญ่ในชีวิต ในรอบ10 ปีนะคะ คุณต้องประคับประคองชีวิตทุกด้านค่ะ พยายามเก็บเนื้อเก็บตัว อย่าพาตัวเองไปเสี่ยงในเรื่องที่ไม่ควรเสี่ยง ตรงนี้ต้องให้กำลังใจกันอย่างเดียวเลยนะคะสำหรับคนที่เขาได้รับผลจากความเป็นกาลกินีแล้ว ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจ พยายามหาฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ หาที่พึ่งทางใจ เพราะว่าคุณจะรู้สึกหดหู่ได้ง่าย การปฏิบัติที่ทำได้ทุกที่ทุกหนทุกแห่งก็คือการรักษาศีลห้า ถ้าสามารถสวดมนต์ภาวนาถือศีลได้ก็จะยิ่งดีค่ะ ทุกๆ10 ปีนะคะ ที่ดาวจะต้องโคจรมาถึงจุดที่ดาวพฤหัสจะต้องเป็นกาลกินี คุณลองนึกย้อนหลังกลับไปก็ได้นะคะ ทุกๆ10 ปีเราจะต้องผ่านมรสุมใหญ่ในชีวิตกันหมดทุกคนค่ะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ไม่ซ้ำกัน หนักเบาของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันค่ะ ขึ้นอยู่กับดาวที่ตั้งรับในพื้นดวงกำเนิดของแต่ละคนด้วย ไม่ว่าคุณจะลัคนาราศีใดนะคะ ถ้าดาวพฤหัสเป็นกาลกินี ก็ถือว่าได้เจอมรสุมใหญ่กันทุกคน แค่ว่าจะต่างเรื่องราวกันไปนะคะ ต้องรอให้พ้นวันเกิดของคุณไปก่อนค่ะ ที่จะถึงในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ พายุก็จะค่อยๆสงบลงค่ะ ถึงตอนนั้นนะคะ ก็ค่อยๆตั้งหลักตั้งตัวกันใหม่ บางอย่างบางเรื่องก็อาจจะต้องใช้เวลานานค่ะ กว่าที่จะฟื้นคืนมาได้ และสำหรับคนที่ดาวพฤหัสกำลังจะเป็นกาลกินีนะคะ ในอีกไม่ช้าคุณควรเตรียมตั้งรับไว้ด้วยค่ะสำหรับคนที่ดาวศุกร์เป็นกาลกินีนะคะ เป็นตัวแทนมาจากสองภพเรือน ภพสหัชชะที่เกี่ยวกับสังคมคนรอบข้าง การติดต่อ การพบปะ การทำเอกสารสำคัญ การเดินทาง แล้วก็ภพมรณะนะคะที่เกี่ยวกับการพลัดพรากความห่างเหิน มรดกโรคภัยไข้เจ็บ คุณควรระวังเรื่องของการทำเอกสารข้อตกลงค่ะ โดยเฉพาะที่มีเงื่อนไขผูกมัดที่สำคัญนะคะ อย่าไปค้ำประกันหรือว่าให้ใครหยิบยืมเงิน ช่วงนี้มีโอกาสที่คุณจะมีปัญหากับคนรอบข้างได้ง่าย ระวังการมีปัญหากับเพื่อนบ้านหรือว่าคนข้างห้องไว้หน่อยด้วยค่ะ การติดต่อการเดินทางการประสานงานนะคะ จะไม่ค่อยได้รับความสะดวกราบรื่นเท่าที่ควร ทำอะไรก็ต้องเผื่อเวลาไว้นะคะ เพราะว่าก็จะมีปัญหาจุกจิกเข้ามาแทรกให้คุณเสียเวลาได้บ้าง การเดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าประมาทในเรื่องของความปลอดภัย และถ้าครอบครัวไหนคุณมีเรื่องของมรดกพินัยกรรม ก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้องมีความยุ่งยากเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้พอสมควรค่ะ หรือไม่นะคะ ก็จะต้องมีเหตุให้คุณห่างเหินหรือว่าพลัดพรากจากใครบางคน มีโอกาสที่จะจบความสัมพันธ์ได้ หรือไม่ก็จะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับสุขภาพค่ะ การเจ็บป่วยไม่สบาย สำหรับคนที่ดาวเสาร์เป็นกาลกินี เป็นตัวแทนมาจากภพลาภะนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับโชคลาภความสุขความสมหวัง การต่อยอดที่งอกเงยจากเดิมหรือว่าเพื่อน ซึ่งถึงแม้เขาจะไม่เป็นกาลกินี เวลาที่ดาวดวงนี้เข้าไปอยู่ในภพเรือนไหน ก็ต้องเข้าไปสร้างความปั่นป่วนในภพเรือนนั้นได้พอสมควรค่ะ เป็นธรรมชาติธรรมดาโดยพื้นฐานของประธานดาวบาปะเคราะห์นะคะ ซึ่งตอนนี้ดาวเข้าไปอยู่ในภพวินาศ ถือว่าเป็นความโชคดีของคนที่ดาวเสาร์เป็นกาลกินีนะคะ เพราะว่าความเป็นกาลกินีจะถูกโฉลกกับภพวินาศ ถือว่าเป็นช่วงที่บุญเก่าเข้ามาช่วยค้ำจุนได้ถูกจังหวะถูกเวลานะคะ สามารถที่จะพลิกจากร้ายให้กลายเป็นดีได้ ลาภผลที่เคยสูญเสียไปคุณมีโอกาสได้กลับคืนมา ช่วงนาทีทองของคุณนะคะ จะอยู่ถึงก่อนวันเกิดเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอทักษาจรเปลี่ยนเป็นทักษะอื่นไปนะคะ ก็จะไม่ส่งเสริมกับดาวเสาร์ที่อยู่ในภพวินาศนี้แล้ว ความหมายในทางลบนะคะ คุณต้องไปฟังในคลิปรายเดือนค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ เราจะพูดเฉพาะความหมายที่เป็นกาลกินีเท่านั้น หรือว่าในอนาคตอันใกล้ ถ้าใครนะคะ ทักษาจรจะเป็นกาลกินีในช่วงที่ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งนี้ คุณก็จะได้รับอานิสงส์ในด้านที่ดีเช่นกัน และสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่พระราหูเป็นกาลกินี เป็นตัวแทนมาจากภพวินาศนะคะ ตอนนี้เข้ามากลุ่มลัคนามีผลกับพวกคุณโดยตรง จะเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกนึกคิดการใช้ชีวิตนะคะ อาจจะเข้ามาบดบังทำให้เห็นผิดเป็นชอบได้ จะด้วยเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าผลประโยชน์ก็ตามค่ะ คุณต้องระวังเรื่องของการตัดสินใจนะคะ พยายามอย่าตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญแต่เพียงลำพัง มองทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะ อย่าให้เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเข้ามามีอิทธิพล เพราะว่าเขาเป็นดาวแห่งความลุ่มหลงมัวเมาค่ะ ทุกๆการตัดสินใจนะคะ มีผลทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ ควรระวังเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะนะคะ คนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว โรคเก่าที่เคยเป็นสามารถกลับมาเป็นใหม่ได้เช่นกัน และในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าทักษาจรดาวที่พูดมาทั้งหมดนี้เป็นสี นั่นหมายถึงความดีงาม ความเป็นมงคล ความสะดวกราบรื่น โชคลาภ ความสำเร็จ คุณสามารถเอาไปตีความเป็นไปในทางตรงกันข้ามกับที่เราพูดมาได้เลยค่ะ เพราะว่าความหมายก็จะให้ผลไปในทางที่ตรงกันข้ามกับความเป็นกาลกินีโดยสิ้นเชิง และความหมายทั้งหมดที่ว่ามานี้นะคะ ยังไม่รวมถึงดาวที่ตั้งรับอยู่ในพื้นดวงกำเนิดของพวกคุณแต่ละคน ตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะสำหรับดาววันเกิดแล้วก็ทักษาจร ที่คนส่วนใหญ่สามารถฟังกันได้ค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่รู้ดาวในพื้นดวงกำเนิดของตัวเองก็ตาม บางอย่างนะคะ คุณสามารถจับสังเกตทิศทางที่ดาวส่งผลได้ ว่าให้ผลไปในทิศทางที่ดีหรือว่าเสียมากกว่ากัน สามารถปรับเปลี่ยนวิธีการตั้งรับได้นะคะ นอกเหนือจากที่เราพูดไป ตรงนี้นะคะก็น่าที่จะพอทำให้จุดในการตั้งรับของพวกคุณแคบลงค่ะ สอดคล้องนะคะกับดาวที่กำลังโคจรอยู่ในปัจจุบัน อิทธิพลของดาวใหญ่นะคะ ที่อยู่นาน ความหมายนี้นะคะก็จะมีผลไปถึงวันเกิดของพวกคุณ ถึงตอนนั้นนะคะ ทักษาจรก็จะเปลี่ยนอีกครั้ง ก็จะเหมือนกับการรีเซ็ตระบบใหม่ค่ะ จากที่ต้องระวังเรื่องหนึ่งก็ต้องไประวังเรื่องใหม่แทน เพราะว่าความเป็นกาลกินีนะคะ ไม่มีวันที่จะหายไปจากชีวิตของคนเรา แค่ย้ายดาวที่เป็นกาลกินีเฉยๆนะคะ แล้วก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปพิเศษนี้ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้นะคะ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ